เปิดคลิปมาพี่ไม่มีคลิปลงอยู่พอดี
โอ้โหโอ้โห
เล่นตรงนี้แหละน้องเล่นตรงนั้นไม่ได้หรอ
ตรงนั้นสำหรับพวกคอนหัดเล่นกันพี่
เล่นตรงนี้เถอะน้อง
โอ้ตรงนั้นมันอ่อนหัดเล่นกันนะพวกมือสมัครเล่นนะ
เอ อพี่เล่นไม่เก่ง
โอ้
เดี๋ยวนี้เองชนะ5 วิติดแล้วเหรอเห็นใน stream
รออะไรพี่ไม่แพ้
กูยิงน่ากลัวจัดเลยวะมา
ตัวไหนที่เขาเก่งกันผมยิง
อุ้ย
เฮ้ย
เอาดีน้องเป็นไรน้องใน stream เป็นไร
ปั๊มยาพี่ชาย ช่วยฝากกดติดตามหน่อยครับ
น้องเป็นไรน้องน้องเป็นไรน้องน้องเป็นไรเป็นไร
ยังอยู่ มาตั้งคติแล้วนะเปิดมุกกิน
ไอ้น้องเป็นไร วันนี้มาจุล่าแบบ1-1กับเลประมาณ 4-5 ตาติดแล้วมั้งก็ไม่ชนะเลเลยวะบวก6แตกให้เลอย่างเดียวเลยวะ เลนี่มันแบบ โหดจริงๆเลยวะ ดู reaction เหมือนกัน เลประมาณ
ว่า
4-5 ตาติดแล้วมั้งก็ไม่ชนะเลเลยวะบวก6แตกให้เลอย่างเดียวเลยวะ
เซิร์ฟเอาละครับก็นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันวันหน้านะครับวันนี้ขออนุญาตไป
โอ้โห ประมาณ ไอ้น้องเป็นไร วันนี้มาจุล่าแบบ1-1 กับเลประมาณ
user ผมแตกว่ะ
4-5 ตาติดแล้วมั้งก็ไม่ชนะเลเลยวะบวก6แตกให้เลอย่างเดียวเลยวะ
user เอาละครับหรือจะตามมาดู stream ผม stream ต่อไปก็ได้นะขอเวลา2 นาทีในการขึ้น stream เซิร์ฟต่อไปนะครับ
<laughs> เฮ้ยเอา เฮ้ยตัวละครอะไรเนี่ย โอ้โหเสียงโคตรแหบเลยมาด่ากู เอานึกว่าเดินไปไหน เฮ้ยมึงเล่นกลมไม่ได้กลัวไม่ได้เซ็ตหรือไงนะ โอ้ยปั๊มอย่างที่หลังด้วยโหโหดจัด <laughs> เฮ้ยตอนแรกกูคิดว่าแท็กแต่คำว่ามึงกานี่เป็นในทีมใหญ่ละ ใช่ป่าวะ อุ้ยทำไมยิงดูจังอะ เฮ้ยเอาเข้ามายิงเรามายิงเฉยเลย โอ้ยปวดมือที่ผ่านเลยวะ ว้ายไม่ได้แดก
กลางปะ
โอ้มึงวัดเถอะเอาจริงๆไม่ต้องข้างๆหรอกมึงเล่นวัดเถอะ
วัดพ่อมาโดดอยู่แต่หลัง
ยิงก็ยิงแรงไอ้เหี้ย อุ้ยกูตายกูเดินเลย กินน้ำมิ่งแป๊บนึง พักเบรกก่อน เล่นโหดจังวะ ยิงแรงที่ผ่าย ไล่ทุกเม็ดไม่พลาด โอ้เล่นกระเป๋าหนึ่งดิไม่เป๋าสองสู้ไม่ไหวหรอก
ไม่มีดาว
เอาเหรอ
มันชี้
โอ้ยิงดูชิบหายเลย ไม่ยิงดูหรอกดูผมยิงไม่โดน ไม่เอาไม่วัด ปวดมือว่ะ ยิงแรงใช่ไหม ยิงแรงจัดเลยชุดแรกโอ้โหเกือบวัดไม่ไหว วัดไม่ไหวแต่ก็วัดไหวอยู่ชิวอยู่
ไอ้เหี้ยทีมใหญ่ยังกระจอกเลยไอ้เหี้ยอุตส่าห์ให้จริงกันเลย
อะไรนะ
เมื่อกี้เหี้ยทีมใหญ่เล่นยังกากเลย
มันเจอใคร
ยิงกับมึงเมื่อกี้เนี่ยกูให้มันนั่งเล่นคอมกูเลย
อ้าว
มันบอกมันอยากยิงกับมึง
อ้าว ไม่ได้คอมคนละเครื่องเหรอ
ไอ้ทีมมันเลิกเล่นแล้วมันอยากลองกับมึงเลย
อันนี้ใครเล่นตอนเนี้ยแท็กเล่น
กูเนี่ยเล่น โอ้แล้วมันไปปรับเอาอะไรกูเอาเป็นทีมกูเดินเอง โอ้เลยคมจังวะ
คมดิไม่มีคลิปลง YouTube อ่ะ อันนี้อัดคลิปลง YouTube อยู่นั่นตอนเนี้ย ชุดเดียวไม่ปั๊มยาทำไมไม่ปั๊มยาแท็ก เหมือนว่าจะได้คลิปลง YouTube ง่ายไปวะ แท็กไม่ปั๊มยาแท็กเอาไปนะเอาดิดแล้วเหรอ เอามึงดิดหรือมันค้างเนี่ย ฮัลโหลเอา ตอนนี้ก็คือเราอยู่วันต่อมานะ ตอนนี้คือผมเจอกับไอ้นี่นะคุณดูเฟซมันชื่อวุฒิชัยนะตัวคมเมือง 5G นะครับผม มันใส่ตัวบวก7นะ แป๊บนึง โอ้ย ไม่รู้ว่าจะวัดดีไหม มันใส่ตัวบวก7นะคุณดูอันเนี้ยหัวบวก6เอาไม่ไม่วัดไม่วัด เฮ้ย ว่ามันปั๊มยาหรือยังวะ ว่าส่งไม่ได้นะคุณดู ไอ้บอลนี่คม โอ้ยยิงแรงวะ เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยเล่นโหดจังเลย ชุดแรกยิงยังโหดเลยนะคุณดูชุดแรก ผมออกโลปุ๊บเกือบตายเกือบตาย ผมต้องพยายามยิงหัวเพราะถ้าตัวแล้วจะโดนเข้าทีละห้า โอ้ย โหดจัด โอ้ยิงแรงจัดเลยขี้น่าจะแตกด้วยพอดีมั้งเมื่อกี้ ผมหาชุดจังหวะชุดอยู่นะ เอ้ยจังหวะวัดอยู่นะ ผมมีสมาธิก่อน อุ๊ยมันเพิ่งปั๊มยา คือผมเล่นขวาไม่เป็นไง โอ้ยตาย แม็กหมด ไปหาคนอื่นโบดดีฟ้าไม่ไหววะ